กิ่งมาจังหวะนี้ไอบลาสครับ shutdown การรีเลือดแบบเต็มข้อครับ ตัวแตกอาเมล สไลด์ออกมากันนี้อาเมลครับ ไอบลาสครับบอกชนเข้าไปใส่อาเมลครับล็อกขาก่อนรีเลือดไม่ขึ้นตอนนี้โดนไอบลาสครับละลายครับ โอ้โหหายมารอหยุดไว้ครับอัดเต็มข้อหมดแล้วโซปลายขึงสวนนะครับคนหนึ่งจะไปคนหนึ่งจะเข้าผมแล้วเละไปหมดเลยครับอาเมลไปก่อนหนึ่งครับผมเดินฝั่งเรดคิงครับปล่อยซึมกันไว้ เตะผ่านมาครับไอบลาสไปครับนี้ โดนอีกแล้วครับเนโคเหมือนเดิมแล้ว ตีทำ damage มันครับตัวแตกแน่นอน ใส่เข้าต่อจังหวะนี้ไอบลาสโดนแบบเต็มๆครับทางด้านเนโคโดน shutdown มาเรียบร้อยครับ เดซิเกอร์ตามไปโดนไซโคดิสเบิล ยังไงดีครับวางลงต่อไอบลาสแบบเต็มข้อผมจิ้มใส่เนโคเนโคโดนนูริฟายแล้วโดนหน่วงจากด้านฝั่งเนบรูมาเธอร์ผมแตกคู่ครับอาร์เมลคิวและออรีครับแตก3